สวัสดีพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนทุกคนนะครับ วิดีโอนี้ผมจะมาเมาส์มอยเกี่ยวกับคุณแจ็คดอร์ซี่ CEO ของ Twitter นิดนึงนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะเพื่อนๆ วันนี้เห็นทวีตล่าสุดของลุงอีลอน มัสแล้วใช่ไหม เหตุผลที่ผมเรียกลุงนะครับ ผมเรียกคุณอีลอน มัสเพื่อนสมาชิกคอมเมนต์มาบอกว่าอย่าเรียกคุณได้ไหมกระดากปากนะครับ ก็เอาละตามใจคนดูนะครับ ลุงอีลอน มัสแกทวีตภาพนี้มานะ คือผมเข้าไป ดูเขาใบ้กันใน Reddit แล้วแหละ แกพูดถึงเหรียญ Cum Rocket นะครับ เหรียญ Cum Rocket ก็คือผมพูดไม่ได้ในแพลตฟอร์มของ YouTube นะครับ มันมีอะไรที่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ ก็เพื่อนๆไม่ต้องมาสนใจมากนะครับ เหรียญพวกนี้คือผมไม่มีความรู้พอนะฮะ2 วันก่อนแกทวีตอะไร แกทวีตแคนาดา USA เม็กซิโกจำได้ไหมนะฮะ นั่นก็คือ CUM เนี่ยเขาก็ บอกใบ้กันว่าที่แกทวีตภาพนี้คือ Cum Rocket to the Moon นะครับ นั่นก็คือทวีตของลุงอีลอน มัสลุงอีลอน มัสอายุมากกว่าลุงพลนะเพื่อนๆ ลุงอีลอน มัสจะ 50 แล้วนะ ก็ข่าวต่างๆที่ออกมา เกี่ยวกับลุงอีลอน มัสนะครับเพื่อนๆ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ค่อยดีกับตัวแกนะ ผมต้องขอเรียนนะครับ ผมไม่ได้ มาใส่ใครหรือว่าให้ คนแยกฝั่งกันนะเพื่อนๆว่าเอ้ยจะต้องเกลียดจะต้องรักนะครับ นี่คือผมเป็น messenger เอาข่าวมาอ่านเฉยๆนะฮะเอาข่าวมาให้เฉยๆ เนี่ยหัวข้อนี้เขาบอกว่า self-driving cars could be decades away no matter what Elon Musk said นะครับ คือไอ้รถที่มันขับได้เองไอ้ self-driving car เนี่ยนะ วิศวกรต่างๆ หลายคนผู้เชี่ยวชาญเขาคิดว่ามันต้องอย่างน้อยอีก 10 ปีกว่ามันจะเต็มรูปแบบนะไม่สนหรอกว่า อีลอน มัสจะพูดว่าอะไรนะครับ คือลุงอีลอนเนี่ยแกโปรโมทในเรื่องของ self driving car มาโดยตลอดนะครับ ก็ แกพูดว่าอีกไม่นานจะมีรถที่แบบขับได้เองอย่างเต็มรูปแบบ นะฮะ คือขับได้เองอย่างเต็มรูปแบบก็คือเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะทุกวันนี้คือนะฮะมันจะมีบางช่วงที่อาจจะ ปล่อยให้รถมันขับได้นะครับ ถ้าเราอยู่ในถนนแบบว่า คืออย่างมอเตอร์เวย์อย่างเงี้ยนะยังพอไหว แต่ถ้าแบบผมบอกได้เลยนะ self driving car นะ ถ้าขับมาขับเมืองไทยสัก 2 อาทิตย์นะเพื่อนๆ มาวิ่งแถว สุขุมวิทมาวิ่งแถวเยาวราช หรือมาวิ่งเอาชานเมืองบ้านเราที่มอเตอร์ไซค์นึกจะออกก็ออก 10 ล้อนึกจะยูเทิร์นก็ยูเทิร์นนะ2 อาทิตย์จะกลายเป็นเศษเหล็กนะครับรับประกันเลยคือมันขับไม่ได้อะนะยกเว้นแต่ว่าทั้งถนนมันเป็น self driving car หมดนะฮะแต่ถ้าแบบมีแค่คัน 2 คันแล้วอยู่ดีโผล่มาอย่างเงี้ยคือผมบอกได้เลยคุณไม่สามารถเดาใจ 10 ล้อได้นะครับ แล้วเผลอๆเจอด่านเนี่ย <laughs> อาจจะวิ่งทะลุด่านก็ได้นะ เอาล่ะ นั่นก็คือในเรื่องของ ลุงอีลอน มัสจบไปนะ ทีนี้ เรื่องของพี่แจ็คดอร์ซี่ของเรา ตอนนี้นะเพื่อนๆ เสียงบนตลาดในวงการคริปโตเคอเรนซี หลังจากงานเริ่มวันแรกเนี่ย Miami Conference เนี่ยงานสัมมนา Bitcoin เนี่ยนะฮะ คือก่อนเริ่มงาน ทุกคน มองไปที่ CEO ของ MicroStrategy คุณ Michael Saylor นะฮะ นิดนึงนะมองนิดนึงเพราะว่ามีผู้ถือหุ้นของ MicroStrategy เยอะนะครับเพื่อนๆที่ไปในงานนี้นะครับแล้วก็สายหุ้นอ่ะก็เชียร์คุณ Michael Saylor นะอยากจะรู้ว่าแกพูดว่าอะไรคือแกเป็นคนที่คุยสนุกนะเพื่อนๆคุยสนุกคุยมันนะฮะ แกอาจจะเริ่มแบบว่าเริ่มมันแต่ว่าพอฟังนานๆเนี่ยหลายคนหลับได้นะฮะแต่อย่าง คุณพี่แจ็คดอร์ซี่ของเราเนี่ย CEO ของ Twitter เนี่ยแกจะเป็นอะไรที่ เริ่มได้แบบเนิบๆแล้วมามันตอนหลัง นะฮะลักษณะการพูดของแกนะ คือมันไม่เหมือนลุงอีลอนมัสลุงอีลอนมัสนี่คือแกจะแบบหาจังหวะต่อย หาจังหวะต่อยทีละหมัดอะไรเงี้ยแล้วแกก็เงียบไปนะ ตอนนี้ทุกสายตามองไปที่ CEO ของ Twitter พี่แจ็คดอร์ซี่ พอแกมาพูดเนี่ยนะแกมาพูดว่า Bitcoin changes absolutely everything Bitcoin จะเปลี่ยนทุกอย่างในโลกนี้นะครับ ทุกคนตื่นเต้นนะครับ พอแกมาพูดว่านะครับเนี่ยแกจะทำ hardware wallet ด้วยทุกคนเริ่มเฮ้ย โอ้โหคือถ้าแกพูดว่าแค่ hardware wallet เนี่ย มันจะต้องมีอะไรมากกว่านั้นมันจะต้องมีอะไรมากกว่านั้นนะครับ ในอนาคตนะเพื่อนๆใครที่ยังไม่ได้ติดตามแกนะครับช่องทางไหนก็ตามไปหาติดตามแกให้หมด #JackDorsey ติดตามให้หมดทุกแพลตฟอร์ม เพราะคนเนี้ยนะฮะคือผมเข้าใจว่าในวงการ Cryptocurrency เนี่ยเราอยู่บนโลก decentralized เราไม่ต้องการหัวหน้าเผ่าคนใหม่หรือเราไม่ต้องการลูกพี่ในวงการนี้ที่จะมามีบทบาทอย่างที่เราเห็นมาแล้วเนี่ยนะครับว่าบทบาทของลุงอีลอนมัสก์ทุกครั้งที่แกทวีตเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับแต่ละเหรียญ แต่คนนี้เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เพื่อนๆหลีกเลี่ยงไม่ได้นี่นะครับคือเปิดงานเนี่ยทุกคนจับตามองไปที่ พี่แจ็คดอร์ซี่กับคุณไมเคิลเซเลอร์นะครับภาพนี้เหมาะกับโฆษณามีดโกนหนวดมากๆเลยนะครับ เอาล่ะนะครับแต่ว่าเนี่ยพองานจบทุกคนมองไปที่พี่แจ็คดอร์ซี่นะครับ คือ แกเป็นคนฉลาดนะเพื่อนๆนะครับแจ็คดอร์ซี่เนี่ยแก IQ แก150นะ ลุงอีลอนมัสก์ IQ 155 ห่างกัน5แต้มอะนะครับไอ้ส่วนที่ว่าลุงอีลอนแกเป็นคนรวยอันดับ1อันดับ2ของโลกเนี่ยมันก็เป็นจังหวะชีวิตของแกด้วยนะผมมองงั้นแต่นะ Twitter CEO ก็แกก็ billionaire นะเพื่อนๆและที่สำคัญแกเป็นเจ้าของ คือผู้ภาษาชาวบ้านคือแกเป็นเจ้าของ Twitter นะ ลุงอีลอนมัสก์แกเป็นคนที่ทวีตบ่อยนะคือถ้าแกไม่มีทวีตเหมือนแกไม่มีปากอ่ะคือถ้าบัญชี Twitter แกโดนปิดนี่คือแกเหมือนคนไม่มีปากอ่ะเพื่อนๆนึกภาพออกไหม นะฮะ แกเหมือนกับยังไงอ่ะ ถ้าเป็นผับผับหนึ่งอะนะ ลุงอีลอนมัสแกจะเหมือนขาใหญ่ที่ไปบ่อยนะขาใหญ่ที่แบบ ทิปบ่อยทิปดีนะครับแต่ พี่แจ็คดอร์ซี่เป็นเจ้าของผับอ่ะ เพื่อนๆนึกภาพไหมแกเป็นเจ้าของ Twitter เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าคนคนนี้นะครับเสียงบน Reddit เสียงบน Twitter เสียงในโลก Cryptocurrency เนี่ย ทุกคนกำลังจับตามองดูว่าเฮ้ย นี่จะเป็นหัวหน้าเผ่าคนใหม่หรือเปล่านี่จะเป็นคนที่มา set trend สร้างเทรนด์นะครับอาจจะไม่ใช่หัวหน้าเผ่าอาจจะเป็นคนที่สร้างเทรนด์ ในเรื่องของเอาล่ะนะ Crypto Wallet หรือว่า เอานวัตกรรมใหม่ๆนะครับเอาไอเดียใหม่ๆเอาความคิดใหม่ๆ ขึ้นมาให้กับวงการ Cryptocurrency หรือเปล่านะเพื่อนๆน่าจับตามองนะคือ แกมี back office ของทุกคนนะครับแกมองเห็นหมดอะนะว่าบัญชีใครมีอะไรติดตามใครโปรไฟล์อะไรยังไงเนี่ยแกเป็นเจ้าของ Twitter เพื่อนๆคิดยังไงนะครับ เมื่อ2ปีก่อนนะเพื่อนๆ2ปีก่อน 2-3 ปีก่อนเนี่ยนะ มันมีเว็บหนึ่งที่ทุกครั้งที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยพอจะมีการลงเลือกตั้งประธานาธิบดีนะครับก็จะมีเว็บที่เขาทำนายว่าคนนี้น่าจะลงคนนี้น่าจะลงคนนี้น่าจะลงนะฮะ และมีชื่อลุงอีลอนมัสในนั้นด้วยซึ่งแบบ มันเป็นไปไม่ได้นะเพราะลุงอีลอนมัสแกไม่ใช่คนอเมริกันโดยกำเนิดนะครับการที่จะเล่นการเมืองการที่จะเป็นสมัครประธานาธิบดีเนี่ยจะต้องเป็นคนที่เกิดในสหรัฐอเมริกาลุงอีลอนมัสแกเกิดเซาท์แอฟริกานะครับแกไม่ได้เกิดที่อเมริกานะแต่เนี่ย พี่แจ็คดอร์ซี่ของเราแกเกิดที่สหรัฐอเมริกา นะผมไม่ได้พูดว่าแกจะเล่นการเมืองนะผมไม่ได้พูดอย่างนั้นนะแต่ว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งมันมีข่าวลือตอนที่แบบว่าแกมาทวีตในเรื่องของ Dogecoin ใหม่ๆเนี่ยนะฮะหลายคนก็บอกว่าเนี่ย นะแกเป็นคนที่สนับสนุนในเรื่องของ Dogecoin แล้วเกิดวันหนึ่งแกเล่นการเมืองล่ะนะครับแกอาจจะเนี่ยเป็นการหาเสียงให้คนชอบแกก็ได้นะครับคือ ต้องขอเรียนว่าแกไม่มีทางเป็น ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาชีวิตนี้นะครับยกเว้นว่าเขาเปลี่ยนรัฐธรรมนูญแต่อย่างพี่แจ็คดอร์ซี่เนี่ยคือผมว่าแกอาจจะไม่เล่นหรอกแต่ว่าชีวิตคนเราไม่มีใครรู้นะเพื่อนๆในอนาคตนะครับอย่าง เนี่ยโดนัลด์ทรัมป์จากนักธุรกิจ อสังหาริมทรัพย์ก็กลายมาเล่นการเมืองนะครับคือผมมองว่าผู้ชายคนนี้นะจะมีอนาคตที่ยิ่งไกลไปอีกแบบ หลายเท่าตัวนะครับจะเป็นคนที่ อาจจะมาเปลี่ยนโลกนะครับอาจจะเอานวัตกรรมใหม่ๆเอาไอเดียใหม่ๆมาเปลี่ยน โลกทั้ง Cryptocurrency ที่จะมีผลกระทบต่อเรื่องการปกครองการเมืองการปกครองอนาคต Cryptocurrency จะต้องมีผลต่อเรื่องการเมืองการปกครองเพื่อนๆ เพราะฉะนั้น จับตามองผู้ชายคนนี้ให้ดีนะครับ วันนี้ถ้าเปิดข่าวไหนเกี่ยวกับเรื่อง Cryptocurrency คุณจะเห็นชื่อเขา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Hardware Wallet ในเรื่องของว่าเขาบอกว่าเนี่ย Bitcoin จะเปลี่ยนโลกนะครับ บน Reddit บน Twitter ข่าวทุกสายข่าว CNN CNBC MSNBC Finance CNN Finance CNN Business คือทุกอย่างพูดถึงแกนะครับ ก็เอาล่ะนะครับ คือ ผมอ่าน ข่าววันนี้นะ ผมไม่เห็นอันไหนที่ไม่มีชื่อแกเลยนะเพราะฉะนั้น จับตามองให้ดีนะครับ ก็ นี่ก็คือวิดีโอสั้นๆ ที่จะมาพูดถึงสิ่งที่มันสะดุดตาผมทั้งวันนะครับ เพื่อนๆ ยังไงก็ถ้าเกิดวกไปวนมาก็ขออภัยด้วยนะ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้ทุกคนโชคดี ดูต่อไปครับผม